หลวงปู่สุขลือชา
เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ
น้ำระบือสวนนก
ส้มโอดกขาวแตงกวา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะมานำเสนอหนึ่งสิ่งนะคะ ที่อยู่ในความขวัญจังหวัดชัยนาทนั่นคืออะไรนะหมิว
นั่นก็คือส้มโอนั่นเอง นอกจากส้มโอเนี่ยจะเป็นผลไม้ประจำจังหวัดชัยนาทแล้ว ส้มโอยังสามารถแปรรูปอาหารได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ นั่นก็คือ ยำส้มโอ หรือส้มตำส้มโอค่ะ และพี่ย่ารู้อะไรที่เกี่ยวกับส้มโออีกไหมคะ
ส้มโอยังมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งนะคะว่าส้มโอดกขาวแตงกวานั่นเอง
แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรที่เกี่ยวกับส้มโอ
ให้ทุกคนนะคะเคาะใจกันมารัวๆเลยนะคะ
โอ้โห พี่ย่า คนกดใจเยอะมากเลย เราเฉลยกันเลยดีไหมคะ
เฉลยก็ได้เลยค่ะ
นั่นก็คือ
ยำส้มโอนั่นเอง
ยำส้มโอนั่นเอง
วัตถุดิบของเรานะคะ มีมะนาว มีหอม มีพริก แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ
ส่วนทางนี้นะคะ มีน้ำตาล พริกป่น แล้วก็วัตถุดิบหลักของเราก็คือส้มโอนั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือนำส้มโอมาบีบให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนที่สองนะคะให้ใส่มะนาวแล้วก็น้ำปลาโอ้ยยาชิ้นใหญ่มาก ใช่ชิ้นใหญ่มาก ขั้นตอนต่อไปใส่มะนาวค่ะ โอ้ยมะนาวลูกนี้บีบยากมากเลย ใช่ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นกับน้ำตาล โอ้โหฉุนจมูกเลย จากนั้นใส่พริก แล้วก็ใส่หัวหอมค่ะ สุดท้ายก็คนนะคะ
ให้ทุกคนคนให้เข้ากันค่ะ
โอ้โห น่ากินมากเลยเนาะพี่ย่า
ใช่ น่ากินมากเลย
พดา เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือยำส้มโอของเรานะคะทุกคน น่ากินมาก
อุ้ยหมิวดูดิ คนเยอะมากอะคนกดหนึ่งเยอะมากอะหมิวบอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมติดต่อมาจากจังหวัดอุทัยธานีครับ ผมอยากสั่งส้มโอหนึ่งลูกครับ
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทางเราจะจัดส่งให้นะคะ
ครับผมครับผมจะรอครับ
ค่ะ ส้มโอแล้วขายดีมากเลยอะ
ใช่
อืม เนาะ
อืม
มีลูกค้ามาสั่งอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้สิก็ต้องรอดูแหละ
อืมอุ้ย มีคนโทรมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมได้รับส้มโอแล้วรสชาติหวานอร่อยมากเลย
ทานกับเมนูอะไรคะ
ทานคู่กับยำปลาแรดครับ รสชาติหวานอร่อยมากเลย
แน่นอนสิคะ ส้มโอเป็นผลไม้ประจำจังหวัดชัยนาท ถ้าสนใจอีกก็โทรมานะคะ สวนแม่เปรี้ยวยินดีให้บริการค่ะ
ครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะโทรไปใหม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ